ซึ่งเป็นการแชร์หน้าจอ iPad ไปยัง Zoom นะครับ อย่างอันนี้คือผมเปิด Zoom แล้ว เป็น New Meeting เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้เราจะมากดปุ่ม Share Screen ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเลือกนะครับ เลือกไปที่ iPhone iPad นะครับ สมมติตอนแรกอยู่ที่นี่ เลือกไปที่ iPhone iPad นะครับ ซึ่งถ้าใครทำครั้งแรกมันจะให้ install ตัว plugin หรืออะไรสักอย่างนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดแชร์นะครับ พอกดแชร์นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้ connect Wi-Fi ไปที่ network เดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเขาก็บอกให้ทำอะไร อันดับแรก อันดับแรกนะ แชร์ Wi-Fi เอ้ย connect Wi-Fi ครับ ไปที่ network เดียวกัน อันดับสองก็คือ tap Screen Monitoring ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับ แล้วคราวนี้เลือกอะไร เลือก Zoom นะครับ Zoom หนุ่ยสลันนะครับ ก็ทำตามที่มันบอกนะครับ เห็นไหมครับ ทำตามที่มันบอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดชึบนะครับ มาละ เห็นไหมครับ หน้าจอมาละ เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ถ้าเราเอาไปใช้ระหว่างสอนนะครับ ตัวนี้ iPad มันก็จะโชว์เลยเนาะ โชว์ในหน้าจอของนักเรียนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไป present เนาะ ก็ง่ายฮะ ก็คือเปิด Zoom Zoom ไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบฟรีก็น่าจะได้แค่ สี่สิบ นาทีนะ เราค่อยมา start new meeting ใหม่นะครับ เปิดอะไรก็ได้เห็นไหมครับ จะเปิดสไลด์นะ เปิดสไลด์ คีโน้ต คีโน้ตนะ ได้หมดนะครับ โอ้ โอเคนะ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม